วิเคราะห์บอลสุดเด็ดกับ 007 Sport 007 Sport วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เอเทนระหว่างยอนโคปิ้งพบกับสคอปดี้เตะกันที่สนามสตัดปาร์ควัลเล่เวลาเที่ยงคืน ราคาต่อรองเปิดมาที่ยอนโคปิ้งต่อปอปอยอนโคปิ้งโชว์ผลงานชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 5 จาก 8 เกมที่ผ่านมาในซีซั่นนี้ ถือว่ายังไม่ค่อยผ่านสักเท่าไหร่ แต่ประเด็นคือฟอร์มเริ่มอยู่ในขาขึ้นเพราะเก็บได้ถึง 4 คะแนนจาก 2 นัดล่าสุด พวกเขาเนี่ยน่ากำลังจะฮึกเหิมกันพอสมควร ส่วนทางสคอปดี้เล่นได้แจ่มแมวมากกว่า ลงสนามไป 8 นัดเท่ากัน บอลลีกเนี่ยก็ได้คะแนนมาถึง 14 แต้ม ทำให้บินสูงถึงอันดับ 6 ของตาราง แต่ปัญหาที่มีก็คือช่วงหลังๆเนี่ยพวกเขาเริ่ม drop ลงแล้วนะครับ ตอนนี้เอาชนะใครไม่ได้มา 3 เกมติดแล้ว ซึ่งเกมนี้เรทราคาบอลเปิดมาให้ยอนโคปิ้งต่อปอปอแนะนำต่อยอนโคปิ้งดีกว่าครับ ดูจากโมเมนตัมในช่วงนี้แล้วเหมือนจะเทไปทางพวกเขามากกว่า เนื่องจากผลงานในสนามออกมาเด่นชัดกว่าทางด้านทีมเยือนเยอะ แม้ว่ายอนโคปิ้งจะอยู่ในอันดับที่ต่ำกว่าก็จริง แต่ทว่านัดเหย้าแบบนี้ส่วนใหญ่เจ้าถิ่นจะมีพลังแฝงนะครับ สกอร์ที่คาด 2-1 ต่อยอนโคปิ้งความมั่นใจ 7 เต็ม 10 ครับ คู่ที่ 2 ออสโตซุนพบออไกเตะกันที่ยามคาร์ฟอารีนาเวลาเที่ยงคืน ราคาต่อรองเปิดมาที่เสมอ ออสโตซุนงานหยาบพอสมควรในช่วงนี้ เพราะเสียท่าคู่แข่งในศึกสวีเดนซูเปอร์เอเทนมา 4 เกมซ้อนทำให้ครองตำแหน่งรองบ๊วยของตารางอยู่ เชื่อเลยว่าความมั่นใจในการเล่นน่าจะหายเกลี้ยง คงต้องรีบกลับมาตั้งสมาธิกันใหม่ ส่วนทางฝั่งออกไกอาการโคมากกว่าอีกนะครับ เนื่องจากยังสะกดคำว่าชนะในฤดูกาลนี้ไม่ได้เลย ทั้งที่เตะกันมา 8 นัดแล้ว โดยทำสถิติส่วนตัวไว้ที่ชนะ 0 เสมอ 2 แพ้ 6 จึงต้องเป็นบ๊วยของลีกแบบไร้ข้อกังขา น่าจะต้องจัดประชุมทีมงานโดยไว ซึ่งเกมนี้เรทราคาบอลเปิดมาให้ออไกต่อปอปอและเหตุที่ให้ติดตามออไกเนี่ยก็เพราะว่าทุกคนเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะชนะใช่ไหมล่ะครับ นั่นคงไปเข้าทางโต๊ะที่เป็นคนออกราคา มีอย่างที่ไหนบ๊วยบุกต่อถึงบ้านของรองบ๊วย นี่แหละครับเป็นหลุมพรางที่โดนวางเอาไว้เป็นอย่างดี เราก็แค่สวนทางไปแค่นั้นแหละครับ สกอร์ที่คาด 1-2 วางออไกความมั่นใจ 7 เต็ม 10 ครับ และก่อนจากกันวันนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดูฟุตบอลแบบจุใจ ไม่พลาดทุกไฮไลท์สำคัญ ก็กดลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ